สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เอกวาลด้านฮาทุกท่านนะฮะ วันนี้นะฮะต้องยอมเสียเวลานะฮะดู คลิปท่านอื่นนะฮะอย่างออมสินฟาร์ม อย่างเคยอีสานอย่างเงี้ย นะฮะเขาอธิบายไว้ ค่อนข้างดีนะฮะ เวลาคุณปัดไปเรื่อยๆก็คือฟีด ฟีดมันจะโผล่มานะมาที่หน้าคุณ นะฮะในวันนั้นคุณสนใจเรื่องอะไร ในวันนั้น Ai นำส่งเรื่องอะไรในวันนั้นคุณประสบปัญหาเรื่องอะไร ก็มี ท่านท่านหนึ่งก็คือออมสินฟาร์มนะฮะ จะอธิบายไว้ คือออมสินฟาร์มเนี่ยเขาก็เป็น channel ที่อธิบายเกี่ยวกับการ ใช้งาน Facebook ในโหมดมืออาชีพ ผิดกฎผิดอะไรต่างๆคือ ท่านท่านเนี้ยเขาเก่งมาก่อน <laughs> แล้วก็มีคำถามมาเยอะ คือ Ai ของ Facebook เขามี เขามี อัลกอริทึมที่จะวิเคราะห์นะฮะว่าคุณเป็นอะไรยังไงเขาก็เอา วี โอ เหล่านั้นน่ะเข้ามานำส่งหน้าฟีดคุณ ถ้าคุณเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ย คุณเข้าถึงเครื่องมือตัวไหนอะไรยังไง เพชรเป็นยังไง อ่าห้าเหลี่ยมเป็นยังไงเขาก็จะ เขาก็จะมีเหมือนความรู้สึก ไม่ใช่ความรู้สึกสิ เหมือน Ai มันใช้ คณิตศาสตร์คำนวณว่าคุณจะต้องดูคลิปนี้นะ เออขนาดนั้นเลย วันนั้นก่อนที่ผมจะผ่านคลิปเรียวเนี่ย รู้สึก Ai จะนำส่ง อ่าออมสินฟาร์มคือท่านท่านนี้เขาอธิบายเกี่ยวกับไปดูหน้า dashboard แล้วก็การแนะนำโปรไฟล์ นะฮะ คือพอผมเข้าไปดูปุ๊บเนี่ย แล้วผมเข้าไป การแนะนำโปรไฟล์ปกติผมจะเข้า dashboard แล้วก็ไปที่อะไรอ่ะ คือจะไม่ไม่ค่อยเข้าไปดูการแนะนำโปรไฟล์นะฮะ เข้าไป dashboard แล้วก็จะไป ตัวอะไรอ่ะ การเข้าถึงการอะไรต่างๆคือไปดูส่วนอื่นมากกว่าแล้วไม่เคยเข้าไปดูการแนะนำโปรไฟล์ วันนั้นดูดูปัดฟีดขึ้นไป อ้าว เขาบอกให้ไปเช็คที่การแนะนำโปรไฟล์ผมก็ไม่เคยสนใจนะ เออสนใจแต่ยอดค่าการเข้าถึงยอดอะไรต่างๆไม่รู้เป็นยังไงวันนั้นเข้าไป แล้วมันเหมือนกับอะไร ช่องคุณไม่เหมาะกับการโฆษแนะนำโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าคลิปคลิปนั้นมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมก็ไปลบคลิปคลิปนั้น พอลบออกเสร็จปุ๊บ ประมาณสักสองวัน ก็ลงคลิปเรียวปกติ นะฮะ ก็ผ่านฮะ ผ่านโดยไม่รู้ตัวเลย ผ่านคลิปเรียวมาเลยนะฮะ คือมันเหมือนกับว่า คือปกติจะไปดูกล่องข้อความใช่ไหม กล่องข้อความสนับสนุน แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็ด้านล่าง นะฮะ Ai ก็จะนำว่า เอ้ย คลิปเรียวนี้ผิดนะ ผิดเรื่องของดนตรี ผิดเรื่องของเสียงเพลง อันเป็นลิขสิทธิ์ อะไรต่างๆ หรือไม่งั้นก็ อะไรอ่ะ ก็ไปดูที่ตัวของคลิปเลยว่าติดลำโพงแดงไหม คือลำโพงแดงเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือมันก็เป็นปัญหานะ เพราะว่าคลิปมันจะไม่โดดเด่น คือคลิปเก่าก็จริง แต่ว่าคนที่เข้ามาใหม่ที่เปิดเปิดโหมดมืออาชีพ หรือว่าคนที่สมัคร Facebook เข้ามาใหม่ เหมือนเจนใหม่อ่ะ เหมือนข้ามไปอีกปีนึงอ่ะ เด็กอ่า เด็ก เด็กป หก ขึ้นม หนึ่ง ใช่ไหม พอเด็กป หก ขึ้นม หนึ่ง ปุ๊บเนี่ย เขาก็อยากเล่น Facebook เป็น เขาอยากเล่น Facebook แบบมืออาชีพอ่ะ เออ คือเมื่อก่อนอาจจะถูกปิดกั้น อาจจะความรู้ยังไม่ถึง หรือว่าพ่อแม่ไม่ซื้อมือถือให้อะไรอย่างเงี้ย พอเขาโตขึ้นมาเขาก็มาเล่นเป็น <coughs> เขาก็ เขาก็เป็นสมาชิกใหม่ เป็น user ใหม่ เขาก็มาดันดูคลิปเรียวต่างๆ คลิปเรียวเก่าๆที่เหมาะสมกับเขาอ่ะ หมายถึงคลิปเรียวเรานะ ที่เหมาะสมกับเด็กคนเนี้ย <coughs> ว่าเออทำ Facebook แล้วสร้างรายได้ ทำ Facebook แล้วต้องตลกแบบนี้ เออ มันก็จะดันฟีดไปให้เขาเปิดดูนะฮะ มันก็ มันก็ช่วยให้คลิปเก่าๆเรามีรายได้เข้าไปด้วย <coughs> ถ้าเราผ่านคลิปเรียวแล้วนะ เออ ประมาณนั้น คือต้องเสียเวลานะ ดูเหมือนกัน คือมันต้อง มันต้องเป็นไปสองส่วนอะ <coughs> ก็คือส่วนหนึ่งคุณก็ศึกษา อีกส่วนหนึ่งคุณก็เล่นนะฮะ ไม่ใช่ไม่ศึกษาไม่เล่นนะฮะ คือเหมือนผมทำคลิปอย่างเงี้ย ผมก็ต้องมีขาตั้งกล้อง ผมก็ต้องมีองค์ประกอบ ผมก็แต่งเนื้อแต่งตัว ถ้าวันไหนไม่แต่งตัวนะ มันเหมือนกับคลิป คลิปนั้นไม่ ไม่ ไม่มีมูลค่า ไม่ขึ้นฟีดนะฮะ คือถามว่า Ai ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าถ้ามันไม่ <coughs> มันไม่แปลกอะเหมือนหน้าเห็ดอะนะฮะเหมือนฝนตกใหม่เนี่ยแล้วเห็ดออกเห็ดออกดอกนะ เออเห็ดละโงกเห็ดอะไรเห็ดเผาะอะไรพวกเนี้ย คือพอเห็ดมันออกปุ๊บเนี่ย คือมันเป็นฤดูเห็ดเนาะ คือคนที่ไปทำงานในเมือง ก็คือไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ย ก็คือคนตจว คนเลยโคราชขึ้นไปเนี่ย เป็นคนอีสานเว้าล้าวทั้งเบิดนั่นแหละ <laughs> นะฮะคนอีสานก็เว้าพื้นเพอีสานนะฮะเขาก็ เขาคือตอนในวัยหนุ่มอ่ะในวัยเด็กอ่ะเขาก็อยู่ในตจวแหละ แล้วก็เคยเก็บเห็ดแต่พอวัย ทำงานก็ไปอยู่ในกรุงเทพอยู่ตามโรงงาน ไปปั๊มเงินว่างั้นเถอะ เออเพื่อ เพื่อสานต่อชีวิตเพื่อเก็บเป็นทุนนะฮะ พอมาเห็นคลิปเราเราไปเก็บเห็ดกันเอ้ย นึกถึงบ้านเออมันก็กดไลค์เรานะฮะ มันก็เป็นฟีดที่ดันขึ้น ทำให้คลิปเราลอยทำให้คลิปเรา เอ ไอ นำส่งดีนะฮะ ก็ เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วนะฮะต้องต้องต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็ทำคลิป อีกส่วนหนึ่งก็ดูเนื้อหาท่านอื่นที่อธิบายเหมือนผมอธิบายอยู่เงี้ย แล้ว เอ ไอ ก็นำส่งให้คุณว่าเออเฮ้ยต้องไปตรงนี้นะต้องไปกล่องข้อความสนับสนุนนะ ต้องไปเดชบอร์ดมืออาชีพไปการแนะนำโปรไฟล์ คือมันก็มันก็สองส่วนเนี้ยที่ ที่มันจะต้องดูบ่อยๆว่ามันผิดอะไรไหม คือเราทำตัวให้กรีนให้ไม่ใช่ให้กรีนให้ขาวสะอาด นะฮะ คือถ้าตัวเราขาวสะอาดอ่ะมันก็เหมือนเป็นลูกรักของ Facebook อ่ะ นะฮะว่าเรา เออตรงนี้เราก็เช็คนะตรงนั้นเราก็เช็คนะ เช็คไม่ให้มันมีรอยเปื้อนอ่ะ เหมือนเราเป็นมืออาชีพอ่ะนะฮะคือเขาเขาเขาหาแต่คนมืออาชีพอ่ะที่มาเป็นคนในเนี้ยนะฮะคนใน ผ่านกฎอ่ะนะฮะ เพราะว่า บางครั้งเราก็ไม่ ใช้เครื่องมือไม่คล่อง หรือไม่งั้นก็ คือทุ่มเทแต่ทำคลิปอ่ะ <laughs> คือ อย่าทุ่มเทมากเรื่องทำคลิปอ่ะนะฮะ พยายามดูหลักการด้วยว่ามันมันตรงนี้มันมันผิดเงื่อนไขเขาไหมตรงนี้มันผิดเงื่อนไขเขาไหมคุณเป็นมืออาชีพไหมเหมือนคุณทำงานบริษัท เออคุณก็ตรวจ คิว ซี อยู่ตลอดเวลานะฮะเออ คิว ซี ตรงนี้ผ่านไหม เออของผลิตร้อยชิ้นน่ะต้องผิดพลาดสักสองชิ้น อืม มันเป็นเรื่องปกตินะฮะอาจจะ อาจจะฉีดพลาสติกแล้วมัน เศษชิ้นพลาสติกมัน เกินออกมา เราก็ต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งก็มีค่า error นะฮะ มันก็มี ส่วนที่มันเว้าแหว่ง ฉีดพลาสติกอาจจะไม่เต็มโมล นะฮะ อาจจะเสียไปบ้าง ร้อยชิ้นเสียสองชิ้น พอเสียมันก็แหว่ง มันก็ไม่ได้ตรงองค์ประกอบของมันนะฮะ คือมันไม่ตรงองค์ประกอบของมัน เราก็ต้องคัดทิ้ง เอาไปหลอมใหม่ฉีดใหม่นะฮะ ประมาณนั้น คือก็ต้องเช็คเช็คหลายๆส่วนนะฮะ แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยเป็นส่วนที่ดีมาก ถ้าไม่มี เอ ไอ นะ ก็คือมันก็ไม่ดันฟีด ไม่ดันให้ไอ้ท่านผู้รู้นั่นแหละ ก็เหมือนผมเนี่ย เนี่ยอธิบายอยู่เงี้ย แล้วผมลงคลิป แล้วท่านก็มาเปิดดู ฟีดก็นำส่งให้ท่านดู ท่านก็ นั่งดูนะฮะ ต้องยอมเสียเวลาด้วยนะ เพราะว่าผมก็เสียเวลา <laughs> ดูบางที บางทีเราไม่เสียเวลาเลยเนี่ย มันก็ยากนะ อืม เมื่อก่อนก็เขยอีสาน โอ้ยอธิบายดี แต่พอมันผ่านเข้ามาแล้วบุคคลเหล่านั้นก็เริ่มหายนะ <laughs> นึกออกไหมฮะ คือตอนที่เรายังไม่ผ่านมันเหมือน มันเหมือนเขา มันเหมือน เอ ไอ มันก็รู้ว่ามันจะดันให้เราหรือเปล่านะฮะ เออ ว่าเราสนใจด้านไหน เออ สนใจด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้คุณยังตะหงิดตะหงิดอยู่นะ เออ เอ ไอ ก็ฉลาดนำส่งให้คุณ แต่คุณไม่เปิดอ่ะ คุณสักแต่จะทำคลิปเรียวอย่างเดียว มันก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ มันก็ต้องหลายๆอย่างเข้า เข้าร่วมด้วยกันนะฮะ สักแต่จะ จะเล่นคลิปเรียว จะรีมิกท่านนู้นท่านนี้ นะฮะ มันก็ มันก็ ผิดกฎหรืออะไรที่มันค้างคาอยู่อะ มันก็เป็นปัญหา <laughs> ไม่ทำให้คุณไม่ผ่านสักทีนะฮะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะ วันนี้สวัสดีครับ ถูกใจก็กดไลค์สิ อย่าลืมกดแชร์